เก็บกะเพราสักหน่อยท่านผู้ชม เราจะผัดกะเพรานะคะกะเพราเราก็สดสดจากสวนค่ะท่านผู้ชม สุดยอดพี่น้อง หน้าร้อนเราก็จะไม่ได้ซื้อนะคะ อุ้ย ตอนต้นกันมากแล้วเนี่ย สิกลับขึ้นมาปลูกบ่ล่ะนี่ โอ้ยผักซี่นี่ก็บ่ได้มาดาบใบ เด็ดเอาแตะใบมันก็ได้พี่น้อง โอ้ยหิวข้าวได้หอมแล้ว หอมแล้วค่ะหอมแล้ว เฮ็ดขายให้ท่านผู้ชมพอ มารับเอาที่บ้าน อยากกินก็สั่งได้นะคะ แต่ต้องมารับที่บ้านค่ะ เพราะว่าแม่ค้า ยุ่งมากช่วงนี้ แล้วเราก็จะไปเอาพริกนิดนึง ใส่ได้หลายเราพอปลูกกะเพรา เราปลูกเองแล้วก็ใส่เยอะๆเลยท่านผู้ชม ไม่ต้องไปห่วงมันหรอก แล้วมันก็แตกขึ้นมา โอเคเดี๋ยวไปเอาพริก ปูดอยู่นี่ เอาก็สิมีพริกหยวกน้ำนะพี่น้องแล้วก็พริกอันนั้นน้ำ สองหน่วยพอบ่ สามหน่วยก็ไป ออกมันผ้างา หลวงหมดแล้ว คนนะ เอาไปเอาพริกแดงมาเนี่ย ก็จะใส่พริกหยวกพริกแดงแล้วก็พริกเขียวน้ำนะพี่น้อง บ่เห็ดเผ็ดปานใดดอกเดี๋ยวท่านผู้ชมสิสบเตือย แดงใจวายบ่เต็มต้นเลย โอ้ยเด็ดยากเด้ เด็ดพริกมือเดียวเนี่ย เฮ็ดหยังหรอกเฮ็ดแต่แนวกินแล้วแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวพริกนี่เนี่ยจักหน่อย เนี่ย ฮาลาปิโน่เนี่ย สีสันงามๆ เขียวเหลืองแดง <laughs> มีสีแครอทพร้อม เอาออกก็ไม่ต้อง มันแก่แล้วนี่ พริกอันนี้เฮาส่วนมากเฮาสิเอาไว้แต่ตำบักหุ่งหน่วยมันหน่วยแดงๆเลย สีสันนะเอาละแก่แล้ว หลายอยู่ได้ดอกดอกพุ่นน่ะ ตำบักถั่วนำหน่อยหนึ่ง ผัดกะเพรามันก็ต้องมีครบสูตรเนาะ โอเคท่านผู้ชม